สวัสดีค่ะ วันนี้โฮมทัวร์พาตรวจบ้าน Lhing แบบหยาบๆพร้อมกับหลักการนิดหน่อยนะคะ ไปดูกันนะ เออ วันนี้มาตรวจบ้านนะจ๊ะ อืมวันนี้มากับอาจารย์กิตตินะคะ <laughs> มาช่วยตรวจบ้านให้
เดี๋ยวเอาอีกคอนเทนต์เนี่ย
Lhing นะคะ
ผมว่า
คือดินทรุด
มันอาจจะรั่ว คือท่อตรงท่อแตกดินมันก็เลยลงไปที่ท่อผมคิดว่าถ้ามาบ้านใหม่ๆเนี่ยคือแค่ถมไม่ไม่ดีไม่
ก่อนนี้เขาขุดพี่พี่แล้วก็เขาก็ถมไม่ไม่แน่นน่ะ
อืมอืมอืม ถมไม่แน่นแล้วพอฝนมันฝนมันช่วยอัดก็ต้องแจ้งเขาไว้เพราะว่าบางทีมันอาจจะมีท่อแตกก็ได้เนี่ยต้องมาเก็บอีกรอบนึง
เรื่อง รอยต่อ
พวกรอยต่อต่างๆ
นี่คือต้องเก็บ
ช่างสีช่างสีก็เก็บให้ทีหลังอยู่แล้วจริงๆมันต้อง เชื่อมเสร็จก่อนแล้วค่อยมาทำสีทีหลังแต่ ช่างเหล็กอาจจะมาหลังช่างปูนช่างสีช่างสีก็ทำไปก่อนแล้วก็เลยอันนี้เป็นรอยแบบสะเก็ดไฟจากการเชื่อมก็ปกติอันนี้เป็นตามข้อจำกัด
อืม
คือที่เราเป็นที่ริมมุมมันก็เลยมีปาดโค้งทีนี้ความกว้างประตูไม่พอที่จะไปชนเสาเขาก็เลยตัดเป็นเสาตอน อันนี้เป็นงานแก้ปัญหาปกติ
อืม อืม
ตอนเนี่ยมันจะ อันตรายกว่าตรงอื่นคือช่องมันจะกว้างกว่าที่อื่นโอกาสคือถ้า ถ้างานละเอียดเนี่ยตอนที่สอง มันจะต้องทำระยะห่างหรือมีอะไรมาเสริมนิดนึงกันหมากันอะไรวิ่งเข้าเพราะว่าพอมันหายไปช่องนึงเนี่ยอันเนี้ยถือว่า มันไม่มีถูกผิดอะแต่ว่ามันเรียกว่าไม่เรียบร้อยแล้วกัน
ดี
<laughs> สร้างสร้างปัญหาได้อะไรบ้าง ก็คือ พอมันซ้อนสองรางเนี่ยก็ต้องดูรอยต่อระหว่างสองราง คือมีรางเดียวช่องแค่นี้มันปลอดภัยดีแต่พอมีสองรางเนี่ยบานนี้ไม่อยู่ตรงนี้มันก็เท่ากับมันเพิ่มความกว้างอีกเท่าตัวคือไอ้ตรงนี้จะต้องมีถ้าน่าจะให้เรียบร้อยนะ ต้องแบบเสริม ซี่มาอีกอันหนึ่งอะ
อ๋อ
คือให้บานมันลอดเข้าไปได้แต่ว่าหมาเข้าไม่ได้
อ่า ข้างนอกอะแบบแต่ข้างในเขาบอกว่าอะไรนะ คือเหมือนโอนบ้านแล้วมันถึงจะปลูกข้างใน แล้วเหมือน ท่อนี้มันคืออะไร
ก็น่าจะเป็นต้นไม้
อ๋อ โอเค โอเค ไม่ไม่ยุ่ง บ้านหลังนู้นที่มีต้นไม้
นี่คือเราได้ร่มเงาแต่ว่าไม่เปลืองที่เรา ของลมร้อน
อ๋อ ก็โอเคดีนะคะ
ปกติของบ้านใหม่คือใต้อาคารที่เราคิดว่ามัน มันมีดินจริงๆไม่ใช่นะใต้อาคารมันคือโพรง
อืม
พอ พอมีน้ำมีอะไรมันก็จะเซาะไปเรื่อย
พี่นี่ผมว่าผมจะ ต่อครัวแต่ผมไม่อยากไม่ต้องต่อเสาเข็มอะผมจะทำเป็นโครงเหล็กเฉยๆอะ
ๆอ่ะ
พี่ว่าได้ไหม
ไม่อยากตอกเสาเข็ม
คือเหมือนแค่ทำครัวแบบ
เพราะว่า
เป็นโครงเหล็กโปร่งๆเฉยๆแล้วตีระแนง ไม่ไม่ได้เทพื้นอ่ะใช้เป็นโครงโครงเหล็กแล้วก็ปูแผ่นไม้
อ๋อ
ไม้พื้น
คือปัญหาอย่างนี้ถ้าถ้าเราไม่มีเรียกว่าฐานรากแล้วกันฐานรากอาจจะเป็นเข็มหรือเป็นฐานแผ่คือมันเป็นฐานรากเพื่อช่วยกระจายน้ำหนักเนี่ยถ้าเราไม่มีฐานรากเนี่ยมันก็จะทรุด
อ่า อืม
ง่ายกว่าทรุดเร็วกว่าเพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าได้ไม่ได้คือเจ้าของบ้านต้องตัดสินใจ
อืม
รากมันมีสองแบบนะคือมีเข็มกับไม่มีเข็มไม่มีเข็มก็เรียกว่าทำฐานแผ่
ค่ะ
คือเป็นตีนเสาแผ่ๆแล้วช่วยกระจายน้ำหนักมันจะทรุดน้อยลงทรุดช้าลง
อืม
ส่วนมีไม่มีก็อันนี้ตัดสินใจเอง คือมีมันดีกว่าอยู่แล้วแต่ว่ามัน ยุ่งยากแค่ไหนอะไรยังไงก็ แต่เดี๋ยวนี้มันมีที่ง่ายคือมันใช้ เอ่อใช้เข็มเกลียวคันเกลียวเหล็กได้เคยเห็นใช่ไหมคือเหมือนแบบเหมือนตะปูเกลียวเลย
อ่า
แล้วก็ใช้แรงคนเนี่ยหมุนเป็นเกลียว อ่าฮะ ก็จะเป็นแบบเสาเข็มอย่างง่ายที่ทำงานได้สะดวกและต่อเนื่องกับโครงสร้างเหล็กได้เลย ถ้าแบบพบกันครึ่งทางคือให้งานมันทำงานง่ายแล้วก็ไม่กระทบพื้นข้างเคียงเพราะการทำเข็มกับที่ข้างบ้านเนี่ยก็ กระทบกระทั่งกันง่าย
อืม
กับ อีกอีกทางหนึ่ง ถ้ามั่นใจว่า คานคอดินอะไรของเขาแข็งแรงดีเนี่ย มันมีอีกวิธีหนึ่งคือเราไอเนี่ยมันทรุดตัวอยู่กับที่แล้วคานคอดินเพราะฉะนั้นเสาเราที่มา
แข็งแรงไหม
ขึ้นมารับเนี่ย ใช้วางบน นี้ได้ อาจจะใช้เป็นแบบเหล็กฉากใช้อะไรรับไปก่อนแล้วก็เสาก็มาเชื่อมน็อตเนิร์ดเนี่ยอันเนี้ยก็ถือว่า
อืม
มันมีโครงสร้างที่รับน้ำหนัก เพียงแต่ว่าไอ้โครงสร้างชุดเนี้ยเป็นโครงสร้างที่เป็นเจ้าของร่วม มันก็เลยก็
ที่ช่างยังมาทำงานอยู่เลยเนี่ย
ถ้าถ้าถ้าเจ้าเพื่อนบ้าน น่ารักก็ดีแต่ถ้าแบบเพื่อนบ้านไม่น่ารักก็กลายเป็นแบบมันทะเลาะตั้งแต่ตอนเข้ามาแล้วคือให้อาคาร
อัน
ไอ้ชุดเนี้ยอยู่ใต้ตรงเนี้ยจบเลยเพราะฉะนั้นชุดเนี้ยจริงๆไม่ต้องวางบนโครงสร้างก็ได้เราเรียกว่าวางบนพื้นดินน่ะ
ครับ อ่า
คือเทพื้นพื้นเป็นพื้นเป็นแฟลต เป็นแพลตฟอร์ม
คือผมแค่กะกะเชื่อมโครงเหล็กปุ๊บแล้วผมเอาแผ่นแผ่นไม้แผ่นไม้
อ่าถ้าถ้างั้น
แผ่นไม้พื้นอ่ะพี่ปูเลย
คืออีกอีกวิธีหนึ่งเราเรียกว่า อันนี้เป็นโครงสร้างที่ on ground เลยต้องไม่ติดทั้งอันนี้ด้วยแล้วก็ไม่ติดทั้งอันนี้ด้วยนั่นหมายถึงว่ามันก็จะทรุดของมันช้าๆเบาๆทรุดปีแรกอาจจะสามเซนปีที่สองสองเซนปีที่สามเซนเดียวแล้วก็มันจะค่อยนิ่งๆละ
อืม
คือเหมือนไม่ได้เราไม่ได้ใช้โครงสร้างเลย
ใช่ไม่ไม่แตะโครงสร้างเลยถ้าอย่างเงี้ยดีกว่า
แล้วก็เหมือนพื้นอ่ะเราก็แค่เหมือนตรงเนี้ยเราก็แค่กั้นแบบเป็นระแนงไม้โครงเหล็กเบาๆ
อืม
แต่ว่า
อืม
คือเหมือนเราไม่ได้มายุ่งอะไรกับบ้านมันละ
เพราะที่ที่บอกว่าบ้านส่วนใหญ่ที่ทรุดแล้วมีปัญหาคืออย่างนี้เขาไปฝังโครงสร้างกับตัวบ้านฝั่งหนึ่งกับอีกฝั่งอยู่บนดินซึ่งตัวบ้านเนี่ยมีเสาเข็ม
อ่า มันพื้นมันเท่ากัน
มันเลยไม่ทรุดแต่ดินเนี่ยทรุดมากมันเลยฉีก
อืม
อะไรเงี้ยหรือโครงสร้างสองชุดนี้มันแยกจากกันแล้วไปเชื่อมกันมัน เรื่องระบบท่อนิดนึงคืออย่างนี้ โครงสร้างของท่อที่อยู่ทรุดกับดินกับติดกับอาคารเนี่ยอันนี้จะฉีกขาดง่ายเพราะฉะนั้นท่อเนี่ยต้องเป็นพวกท่ออ่อน ข้างนอกเนี่ยท่อเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ เป็นอะไรเงี้ย เอ้ไม่ใช่ เอช ดี เอ็ม ดี นะ แล้วแล้วก็ถ้าตรงไหนที่บังเอิญต้อง ท่อต้องอยู่ในพื้นบ้างต้องติดผนังบ้างเนี่ยอันนี้ทรุดแน่นอนเพราะฉะนั้นวิธีทำคือถ้าง่ายที่สุดนะก็ใช้ท่ออ่อนตรงรอยต่อระหว่างท่อยึดติดอ่ะส่วนถ้าไม่มีท่ออ่อนหรือในนครหายากเนี่ยก็เหมือนทำเป็นแบบตัว ยู ตัวอะไรนิดหนึ่งให้มันให้มันขยับได้ อันนี้คือข้อควรระวังของงานช่างในงานต่อเติม
อืม อืมวันนี้มาแบบสาระน่ารู้ กับอาจารย์กิตตินะคะ
งานงานโครงสร้างกับรอยต่อระหว่างงานโครงสร้างกับรอยต่องานสถาปัตย์ อันนี้
อืม
นี่ถ้าเต็มที่คือให้เขาเอาเตียงเอาอะไรมา
เก็บไว้เรียบร้อย
เก็บให้เรียบร้อยนี่เก็บงานใช่ไหม
วันนี้ต้องเก็บด้วยนะ
เก็บด้วย
อุดด้วยไม่งั้นนกหนูเข้ามาทำรัง ท่อ
ท่อไฟ แต่ว่า ต้องดูแบบว่าอันนี้คือไฟอะไร หรือว่ากราวเฉยๆอันนี้น่าจะกราวเฉย
อืม
ๆถ้าดูจากอันนี้นะ
ค่ะ
มี มี grounding ไป บนพื้น แต่อะไรเนี่ย
หล่นหล่น
นี้ท่ออู้
อย่าอย่าดันอย่างนี้เดี๋ยวมัน
ต้องเสีย
เขี้ยวมัน เขี้ยวที่มันล็อกกันอยู่
แต่
เราเปิดแล้วเสีย
แต่ในหนึ่งดอก
พิสิทธิ์ยอดนักแปะอะแปะไป
แต่งงตรงที่ อันนี้ไม่ ทำไม ไม่มีตัวล็อกบานอันนี้ คือบานเปิดคู่มันต้องเปิดได้อันเดียวอ่ะ ไม่ใช่แบบคนดึงอย่างนี้ได้
ไม่มันต้องมีตัวล็อก
ไม่ใช่มันต้องมีตัวล็อกของชุดนี้ด้วย ช่างช่างแล้วอันนี้คือช่าง ยู พี วี ซี ด้วยนะคือช่างที่ไม่ได้อยู่ประจำมาทำตามข่าวเลย
อืม ขัดตัวล็อก
เป็นต้องบอกแน่นไป
ตัวล็อกแน่นไปแล้วก็
เปิดเปิดเองใช้แรงคน ผู้ชายปกติวัยกลางคนเปิดไม่ได้ เปิดเปิดหน้าต่างแล้วมันสีเพิ่งเสร็จ คือ ไม่งั้นเหม็น
เปิดได้ไหมคะ
อันนี้คือไฟหนึ่ง
ระหว่างนี้ก็เดินตรวจบ้านตรวจไฟตรวจหน้าต่างประตูนะคะ
นี่
ที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่านะ เราก็จะเน้นตรวจในสิ่งที่เราคิดว่าเราเห็นบ่อยๆ ใช้บ่อยๆนะคะ เพราะบางส่วนเนี่ยยังไงเราก็บิวปิดอยู่แล้วนะคะ นี่ห้องเล็ก กะว่าเป็นห้องแฟนต้า
เยอะ
แฟนต้ามีห้องนะ
สุดอ่ะ
เออ พี่มานอนกับแฟนต้าได้ แต่จริงๆถ้าทำห้องถ้าห้องนี้ของแฟนต้าติ่งตรงนี้ จริงๆชอบมุมกระจกอย่างเงี้ย แบบเป็นมุมอย่างเงี้ย
อืม ตรงนี้ต้องมีที่แบบไต่ขึ้นมารับรองแน่
อ่า ของเล่นใช่ใช่แต่ว่ารอด้านหลังก็ไม่เห็นอะไรนะ
แค่แค่รู้สึกว่าแบบมีนกมีอะไรอยู่ข้างหลังแล้ว
อ่า อ่า
ตรงนี้ดูฉาบแบบหยาบหยาบหยาบ
หยาบยับหยาบเหรอ อยากให้เขาฉาบใหม่ไหม ให้เขากริปใหม่ไหม หรือว่ายังไงอ่ะ หยาบยับหยาบ
พูดยากจังเพราะว่าอันนี้มันคือเขาฉาบตอนฉาบโครงสร้าง มันช่างโครงสร้างคือถ้าช่างความละเอียดเนี่ยช่างโครงสร้างคือช่างที่ความละเอียดต่ำสุดแล้วช่างสถาปัตย์ก็ละเอียดเพิ่มขึ้นมาส่วนอันนี้ช่าง interior คือมัน
มันคนละเบอร์กันเออ
มันสุดอยู่แล้วอ่ะเออคนละคนละความละเอียด วัดกันคนละแบบ
ไม่แต่ปัญหาคือมันเห็นพอเปิดไฟปุ๊บไม่เห็นเลย
มันก็เห็นเป็นรอย
แล้วอันนี้ที่มันฟ้องเพราะว่าไฟมันอยู่ใกล้กับระนาบเหมือนตอนที่เราส่องไฟอ่ะถ้าไฟมันอยู่ห่างเงามันก็จะน้อยมันก็จะเห็น
<laughs> หยาบยับหยาบ
เออ
นี่พ่อมาพ่อคงด่า แต่เราแต่ถ้าถามหลิงอะหลิงก็คงบอกว่า เออมันได้เท่าไหนก็เท่านั้นแหละ
เปิดไฟ
อันนี้ซ่อมไม่ได้
มันเลย
เต็มที่คือแค่แค่ใช้พุตตี้อ่ะคือใช้
ไอ้ไอ้โป๊
ปาด
โป๊เฉยๆอ่ะ
เอาโปปาดให้มันเกรียงเกียให้มันแบบเรียบ
อ่า เต็มที่ได้แค่นั้น
เรียบเนียนสักนิดนึง
แต่โป๊หลังสีเนี่ยก็จะมีปัญหาอีกตรงที่ว่ามันก็หลุดร่อนง่าย
มันก็ด่างๆหลุดร่อน
เออถ้าถ้าโป๊ตอนที่ยังไม่ได้ทาสีเนี่ยมันก็ง่ายกว่า
งั้นแก้โดยการไม่เปิดไฟตรงนี้
<laughs> ดูบ้านตัวอย่างดูอะไรว่าเราเรื่องรายละเอียด แต่ตรงนี้ต้องมีแหละ อันนี้แล้วแต่คุณ
อ่ะเทสชักโครกหนึ่งดอก ต้องเทสฝักบงฝักบัวที่ฉีดตูดไหม
แต่ว่า มีกระจกก็ไม่ได้ช่วยนะเพราะว่า
แคบมากเลยนะพี่
พื้นมันระดับเดียวกันมันไม่มีลดระดับคือถ้ามีกระจกกั้นเนี่ยน้ำตรงนี้มันก็จะไม่ไหลขึ้นไป ต่อให้มีหรือไม่มีเนี่ย มีกั้นตรงนี้ก็น้ำก็ไหลตรงนี้อยู่ดีอันนี้คือเป็นห้องน้ำที่เหมือนไม่ได้แยกส่วนเปียกส่วนแห้ง
เหมือนห้องน้ำข้างล่างเหมือนไม่ได้จริงๆอันนี้มี
กระจกนี้ต้องมี อันนี้คือมันมันเป็นสิ่งที่ต้องมา
คืออะไรอ่ะ
ก็ดูแลดีๆใช่ไหมไม่เปลี่ยนมันก็เก็บสี
แปะหนึ่งดอก งานเร่งนะจ๊ะ
วิธีการก็ หาแผ่นอะไรมากั้นสีตรงที่ไม่ไม่อยากให้โดนแล้วก็ขูดตรงนี้แต่ถ้าไม่มี
อืม
protection อันนี้เวลาถ้าอยากเก็บงานเองก็จะ ถ้าไม่ไม่ละเอียดเนี่ยตอนเก็บงานอาจจะสร้างปัญหาตอนทำงานเพิ่มก็ต้องแบบตรงไหนต้องเก็บไว้ตรงไหนต้องเอาออกก็
อืม ใช่อันนี้เป็นสิ่งที่หนูชอบในบ้านไทยนี้ค่ะ ว่าห้องนอนนี้สูงมาก
ดีแล้วถึงไม่มีก็ยังได้มันไม่ได้แยกพื้นแต่ถ้าพื้นแยกระดับเนี่ยก็คือต้องกั้นให้เห็นว่าตรงไหนเป็นส่วนแห้งตรงไหนเป็นส่วนเปียกเรากั้นเฉพาะพื้นแต่ไม่กั้นผนังเนี่ยไม่มีประโยชน์ดูใต้เคาน์เตอร์ให้ต่อไปว่าฉาบเก็บอะไรได้เรียบร้อยไหม
ต้อง อืม
เพราะว่าเคาน์เตอร์ปกติเนี่ยมันจะ
ไม่ไม่เรียบร้อย
ไม่เรียบร้อยก็ไม่ได้ถึงกับเลวร้าย
อ๋อ
แค่
น้องดูใต้เคาน์เตอร์นะ
อ่าแล้วเนี่ยส่องมาดูนิดนึงอันนี้แล้วแต่ชมรม
นี่เต็มสิบได้เท่าไหร่คะ <laughs> อย่าพูดเลย <laughs> หายใจแรงขนาดนี้อย่าพูดดีกว่าเนาะ เออช่างมันเถอะ เอาแค่น้ำไหลแรงก็พอแล้ว
ถ้าถ้าถ้าไม่ซีเรียสวิธีเก็บงานแบบง่ายที่สุดคือ ใช้สีดำทาทับ พอความไม่เรียบร้อยพอสีดำมันกลืนเนี่ยมันก็จะรู้สึกเรียบร้อยขึ้นทันทีเพราะถ้าเก็บให้เรียบร้อยเนี่ยมันต้องไล่ฉาบเก็บมุมเก็บอะไรก่อนแต่ถ้าถ้าจะให้เรียบร้อยแล้วก็ดูดีนะคือฉาบเก็บแต่อันนี้ต้องคุยกับเจ้าของฉาบเก็บเสร็จใช้สีพวกที่เป็นแบบซีเมนต์เกรดอะใช้สีที่มันเป็นเหมือนสีเทาสีอะไรเงี้ยมันก็จะดูเรียบร้อย
อ๋อ อืม
ไม่แต่ว่าต้องได้นะน่ะเดี๋ยว
กว่า
ทำเป็นตู้ปิดเหรอ
เนี่ยมันสนใจเลยแบบเนี้ยแบบแม่งระยะแม่งมั่วๆอะไรเงี้ยแล้วอันเนี้ยจุดเนี้ย
งานบางอย่างเนี่ยยิ่งแก้ยิ่งช้ำ
จุดเนี้ยแม่งเห็นด้านล่างแบบน่าเกลียดมากอะ
อืม ทำยังไงอ่ะแล้วเขาจะแก้ยังไงอ่ะยกยกทั้งยวงเหรอคือมันผิดตั้งไม่รู้ผิดที่เหล็กหรือผิดที่อีปูนเนี่ย
ช่างทั้งคู่ทำจากแบบพอแบบเสร็จเนี่ยช่างปูนก็ก่อตามแบบ
ประกอบไม่ลง
ช่าง เหล็กก็ทำตามแบบแต่แบบอยู่ที่โรงงานแล้วมาชนกันเนี่ยบังเอิญว่ามัน รอยต่อระหว่างช่างสองชุดอะไม่เรียบร้อย
ดูนะคะเหล็กนี้นะคะปิ่มนี้
ระยะขนาดความ
<laughs> เหล็กนี้คือปิ่มนี้
ตำแหน่งติดขวาต้อง
ตำแหน่งอันนี้ติดขวาอันนี้ติดซ้าย
อืม
เออ
อันนี้เขาพยายามแล้วให้อย่างน้อยอยู่ในแนวผนังไง
อ่า พี่พี่ก็คิดในแง่ดีคิดในฐานะผู้รับเหมานะ
ไม่คือสังเกตจากหลังอื่นแล้วเอ้ยแม่งได้นี่หว่า
ได้แค่นี้แหละ อือฮึ
อันนี้โผล่จังวะ
มันอยู่ไกลไปดูใกล้ๆก็ได้เดี๋ยว
ไม่ผมผมเดินไปดูแล้วเมื่อกี้
ไม่ขึ้นไปดูบนห้องป่ะ
ไม่ไม่พี่ผมดูจากข้างไอเนี้ยที่ผมเห็นนะผมเห็นจากข้างล่าง
เราอาจจะเห็นเรียบร้อยข้างนอกแต่ข้างในมันอาจจะอาจจะล้นเกินมาเลยก็ได้ ข้างนอกก็เลยเรียบร้อย
แล้ว แล้วแม่งสีแม่งตัดกันด้วยปัญหาเห็นชัด
ทาใหม่เป็นสีขาว แก้ปัญหาด้วยการทาสีขาว เจ้าของบ้านจะได้ไม่รู้สึกว่ามันตัดเกินเกินไป สุดหนูว่าสุดท้ายถ้าตรงไหนแก้ยากก็ยอมยอมมันแหละ จบด้วยแบบนั้น
ต้องลดราคาแล้วนะ
เออ ลดราคาได้ไหม
คือส่วนใหญ่เนี่ยโครงการเนี่ยหลายอย่างงานยิ่งแก้มันยิ่งช้ำเขาเรียก
อ่า
คือเช่นผนังเนี่ยพอจะฉาบมันต้องซอฟใหม่พอฉาบใหม่ไอ้ตรงที่ฉาบเนี่ยเรียบร้อยแต่ลงรอยต่อระหว่างของเก่าของใหม่มันก็ช้ำรอยเชื่อมรอยอะไรอย่างเงี้ยงานหลายชิ้นเนี่ยยิ่งแก้ยิ่งช้ำแก้ไม่จบเพราะฉะนั้นเจ้าของที่เคยแก้เนี่ยก็จะรู้ว่า ขอ ลดขอแถมเนี่ยจบง่ายกว่า
เช็คพื้นต่อ
ข้างในเป็นตั้งแสดงว่าพื้นมันโปร่ง นั่นแน่ อันนี้ก็ส่วนก็ถือว่า
ถ้าพื้นไม่กระเดิดก็โอเค ตรงนี้ ไปต่อ
ไม่ได้เนี่ยต้อง ลูกกระดาษทรายแล้วนั่นไง
นี่หรอ
ก็เห็นอ๋อ
คือโอเคใช่ไหม
ไม่โอเค
อ๋อไม่โอเค คือยังไง คือหยาบ
เนี่ยอยาก
หยาบก็เดี๋ยวให้เขาแก้นะจ๊ะ
เนียมาตรวจงานครับ
นี่นี่มาติดเลย แปะแปะสติกเกอร์ พี่ช่าง ถ้าเดินวนไปนะจ๊ะ ย่ำพื้น ว้าว เปิดไฟนะคะบ้านสีชม
อันนี้ห้องหลอด หลอดเสีย
อ๋อ หลอดเสียดวงหนึ่ง ห้องนี้ห้องทำงานค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไล่อีกทีหนึ่ง ทีนี้เดี๋ยวเบื้องต้นถ้าเปิดวาล์วน้ำให้หน่อยได้ก็
คือตอนนี้มันเปิดเบาไว้เบาอ่ะมันก็เลยน้ำไม่ค่อยได้
มัน ลงรถอ่ะ คือเหมือนบ้านอ่ะ ไม่ได้รู้สึกว่าร้อนอะค่ะ ก็เลยไม่ค่อยอยากต่อ
เพราะอย่างเนี้ยคิดว่าจะต่อกันศาสตร์ประมาณตรงเนี้ย
มันต่อนิดนึง
เนี่ยเนี่ยอ่าใช่
เพื่ออะไรอ่ะ
ผมกลัวฝนสาดตรงเนี้ย
กลัวฝนสาดประตูหน้าบ้าน
ดู พี วี ซี โอเค โดนฝนได้โดนแดดโดนฝนทนนานสี่ ยู พี วี ซี ไทย
จริงเหรอพี่กิตคือมันจะไม่น่าซึมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม คือพี่เมย์มันกลัวว่าฝนสาดแล้วมันจะซึมเข้าบ้าน
อันนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่คือข้างล่างตรงเนี้ยทางเข้าอ่ะ
น้ำอ่ะ เออ เออ ตรงทางเข้าอะแหละ
คือมันไม่อยากให้ตรง
มันเปียก
เปียก
อ๋อ
เหมือนอยากต่อแบบติ่งนึงอะไรอย่างนี้ เปิดวาล์วน้ำแล้วใช่ไหมคะ น้ำแรงแล้วใช่ไหมคะ เออ ฉีดตูดมันแน่นอน มีไหมคะ กระจกที่อาบน้ำ แล้วก็ มันจะมีห้องข้างล่างมีด้วยไหมคะ หรือว่าไม่มี อ๋อ มีทุกห้องใช่ไหมกระจกกั้น
อันนี้ไฟเสียอยู่ก่อนนะ
แปะแปะเลย
ครับแล้วก็ อ่าครับเรียบร้อย แต่ว่าเวลาเปิดก็ ปกติ
อ๋อ
นี่ประตูลงได้ไหม
เออประตูหลังบ้าน ไม่ได้หมอดูบอกว่าให้ออกบานนี้ อ่า ต้องต้องยกขึ้นหน่อย
อ๋อมันคือล็อก
ล็อกแล้วอันหนึ่งดอก
ตัวตัวล็อกมันจะอยู่ข้างบนนี่
ใช่ใช่ครับล็อกหมุนข้างบนกับข้างล่าง
อ๋อโอเค ก็คือต้องยกขึ้นหน่อยแล้วก็ล็อกข้างบนอ่ะล็อกแล้วหนึ่งดอก ล็อก
อันนั้นยังไม่ได้ครับ ยังไม่ได้
อ๋อต้องดันเข้ามาก่อน
ใช่ อ่าครับ
อ๋อดันเข้าแล้วก็ยกขึ้น
อ่า
เหนื่อยหน่อยนะ
<laughs> นี่ขนาดพี่กิจคนใจเย็นนะ มันแก้ได้ไหมอ่ะ
อ่าแล้วพอเก็บเก็บรายการ defect เสร็จก็เดี๋ยวให้แม่บ้านเขาทำความสะอาดอีกรอบ
โพรงโพรงดินตรงนี้คือยังไงเอ่ย
ดินมันยังไม่แน่นครับเดี๋ยว
ไม่ใช่แบบเป็นแนวท่อแล้ว
เดี๋ยวเวลาเขาปลูกหญ้าเขาจะลงดินอ่า
แตกเติกอะไร
ดินเพิ่มใช่ไหมคะ
ดินดินที่แบบอีกทีหนึ่งครับ
อ๋อ
แต่ว่าเรานี้อยากให้แก้ให้ แต่ถ้าแก้ไม่ได้ก็ต้องลดราคานะคะ
ทุกอย่างทุกอย่าง
<laughs> ทุกอย่างก็เลยกลายเป็นทุกอย่างแก้ได้ใช่ไหมพี่
ราคานี่ผมคุยไม่ได้
อ๋อ
อ๋อ
แต่ว่าตรงเนี้ยรู้สึกว่า
ผ่านไปผ่านมาทุกวัน อืม
มุม
แต่หลายๆอัน
โอ้ย ต้องแก้นะคะตรงนี้
ตรงนี้ตรงนี้หนัก
หนัก
เดินเดินผ่านทุกวันด้วยอยู่ใกล้ตาเดินเดินเดิน
ก็
ใช่
มันมันต้องเรียบร้อยกว่านี้
มันน่าจะกริบกว่านี้
ครับ ปีเนี่ยมันจะมีน้ำเสร็จรายงานอะไรพวกนี้
กันหนึ่งปีนะ อย่าลืมมาใช้บริการ
สำหรับการตรวจบ้านวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์กิติมากๆนะคะ
เสร็จแล้วฝนตก
ที่มาช่วยตรวจให้ การตรวจวันนี้ไม่ได้ละเอียดมากนะคะ หลิงก็จะเน้นเฉพาะการใช้งานตามที่มองเห็นเพราะว่าเดี๋ยวจะมี built-in ปิด ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ